เริ่มเดินทางเข้าสู่ ห้องประชุมแล้วนะครับ เริ่มเดินทางเข้าสู่ห้องทยอยเข้าสู่ห้องประชุมแล้วนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเพราะว่าเรามีเสื้อแจกฟรี มีเสื้อแจกฟรีมาแจกสวัสดีครับผมแม่มาจากจังหวัดไหนครับ เขาวงกาฬสินธุ์อ๋อครับครับผม พี่เขากำลังกำลังเตรียมการแสดงครับผม น้องๆคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ น้องๆครับ มาเด้อรีบเข้ากลุ่มใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะครับ แม่สวัสดีครับเตรียมเสื้อนะครับแม่มันจะได้เหมือนกัน
จิ้มไปที่ลิงก์ที่ สองร้อยสิบเก้าบาทจิ้มไปที่ลิงก์ที่ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับตอนนี้ก็แฟนคลับกำลังเริ่มทยอยเดินทางมาใครมาหน้างานวันนี้รับเสื้อหนึ่งตัวนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจได้เลยครับ อยากได้เสื้อนะครับเดี๋ยวซ้อมีกิจกรรม ให้ได้ชมให้รุ่นเสือนะครับในกลุ่มปิดนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับหลังจากคอนเสิร์ตจบน่าจะเป็นมื้ออื่นหรือหรือจังใดเดี๋ยวซอจะแจ้งอีกรอบนึงเพราะว่าซอบอกว่าซีแจกเสื้อในกลุ่มปิดนะครับอันนี้บรรยากาศการหน้างานนะครับก็แฟนคลับเดินทางมาจากหลายสถานที่นะครับกำลัง นะครับบอสก็แต่งตัวแบบรออีหลีทีมงานนะครับ บรรยากาศ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับ อบอุ่นนะครับพี่น้องนะครับแฟนคลับก็เดินทางมาจากหลายสถานที่สุโขทัยก็มาเลย นะครับสุโขทัยเชียงใหม่ เมืองเลยแล้วนะครับสามารถชมย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวบรรลุพาเดินเบิดเดินชมบรรยากาศนะอันนี้ก็แฟนคลับกำลัง สวัสดีครับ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 บ่าวนนท์ครับสวัสดีครับอุ้ยแม่สวัสดีครับอืม <laughs> เลยขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วกับบบอกกันเด้บอส่งข่าวมาก่อนเด้ สวัสดีครับ บ่าวนนท์ครับ <laughs> ทำหน้าที่ตลอดครับเนี่ย นะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับนะครับอันนี้บรรยากาศอันนี้บรรยากาศการเข้างานนะครับก็จะมีจุดถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป มีมีมี มีหลาย character นะครับเพื่อนก็จะจัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มไว้นะครับเพื่อที่จะให้แฟนคลับได้ถ่ายรูปผู้ใดมาเราอย่าลืมถ่ายรูปนะครับสำหรับ นะครับมีศิลปินรับเชิญด้วยนะครับเนี่ยบัตรเข้ามาบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บรรยากาศจะสวยมากนะครับขอบคุณดาวหนึ่งดวงครับสวัสดีแม่ขาวครับ แม่แชร์แล้วนะบรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ ใช่ตรงนี้ไหมบ่าวนนท์ใช่ครับ สวัสดีครับ ลิงก์ลิงก์ที่ปักอยู่ที่หน้าหน้าหน้าเพจนะครับ สวัสดีแฟนคลับ หนึ่งพันเก้าร้อย ท่านครับ เอ่อ พี่น้อง อันนี้ของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับของจริงนะครับ อันนี้ก็ของจริงนะครับ เพียพี่น้องของจริงนะครับ นะครับแล้วก็เข้ามานะทุกอย่างอันนี้ก็เป็นของจริงครับจักหน่อยเพิ่นกระซีจุดเทียนครับเขาจะบรรยากาศก็จะ feel feel ประมาณนี้บ้าแฟนคลับลายอีหลี นะครับ เพิ่นกำลังเดินทางมา ก็เดินเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะถ่ายรูป อันนี้บรรยากาศด้านในนะครับ มนุษย์สิภาเบิงบรรยากาศ นะครับบรรยากาศก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปแล้วก็จะมีจุดบริการเครื่องดื่มอยู่ฝั่งนี้นะน้ำดื่มจะบริการฟรีนะครับสำหรับแฟนคลับที่เดินเข้าเดินทางมาหอดแล้วแล้วก็จะมี ข้าวนาไว้บริการนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ลูกบ้านมีแต่คนสวยๆคุณมาสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็จะมาเดี๋ยวภาพเบื้องส้นฟังนี้นะครับตอนนี้กำลัง นะครับกำลัง เทสสคริปต์ศิลปินอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็จะมีหลากส่งไปที่เพจ เอ บี เมนครับส่งไปที่เพจ เอ บี Story นะครับ นะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะทำการตอบกลับนะครับอันนี้บ้านฮัก เอ บี อันนี้คนนี้ของบ้านฮัก เอ บี อันนี้จะเป็น มาลัยแบงค์ แบงค์ลอยบ่ แบงค์ร้อยแบงค์พันล้วนๆพี่น้องโอ้ยสวยงามมาก นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โซนแขก วี ไอ พี นะครับอันนี้โซนแขก วี ไอ พี นะครับตอนนี้แฟนคลับกำลังเดินทางมานะครับบอสซอมาแล้วนะครับน้องเพชรน้องพลอยก็มาแล้วศิลปินรับเชิญก็มาแล้วนะครับเราจะเริ่มกิจกรรมกันตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับผู้ใดอยู่ทั้งบ้านนะยังไม่ได้ซื้อบัตรสามารถจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจต่ออีเมลที่คิดว่า ซื้อซื้อแล้วบ่ได้เบิ่งมื้อนี้ก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษมีโชว์หลากหลายให้ได้เบิ่งนะครับอันนี้เป็น คอนเสิร์ตสุดพิเศษ birthday ซอแอนอรดีนะครับกสิมิสได้ชมกันหมดเลยนะครับฉะนั้น คุ้มสุดคุ้มบานนวาสองร้อยสิบเก้าบาท ซอจะไปแจกเสื้อในกลุ่มปิดนะครับนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับซอบอกแล้วจะไปแจกเสื้อ ฟรีให้กับแฟนคลับคลาสสิกมากพี่น้อง ตื่นเต้นจังรอในกลุ่มแล้วสวยมากมาไร นะครับ ในบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับเข้ามาหน้างานปุ๊บก็นะก็น้ำดื่มจะบริการฟรีแล้วก็จะมีชามีกาแฟผู้อยู่ทั้งบ้านนะครับตอนนี้ในกลุ่ม หลายพันแล้วหาพันหกพันกว่าแล้วนะครับ แอดมินกำลังดึงเข้ากลุ่มอยู่นะครับ หนึ่งบัตรหนึ่งกำหนึ่งบัตรหนึ่งใบหนึ่งกำลังใจให้ทีมงานนะครับกำลังจัดสคริปต์อยู่ นะเพิ่นกำลังจัดสคริปต์ครับโอ้ให้แฟนคลับอยู่ทั้งบ้านในเบิงนะครับ สลิปแมนครับส่งสลิปไปที่ เอ บี Story ตอนนี้เลยนะครับอ่าสลิปส่งไปที่ลิงก์ที่ปักหมุด ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจมองนี่เลยครับแม่พ่ออ้ายผู้บ่าวผู้สาว ผู้หนุ่มผู้น้อยนะครับผู้ซื้อแล้วก็ส่งไปไปสลิปไปในลิงก์ที่ปักหมุดอยู่นี่เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะครับแอดมินจะทำจะมีสองรอบริการแฟนคลับอยู่นะครับตอบแฟนคลับอยู่นะครับตอนนี้เลยนะครับยาซาเด้อแม่นะครับไลฟ์สดแล้วมันสิยากนะครับมันสิยากอีหลี นะครับฉะนั้นซื้อบัตรนะครับ บรรยากาศสวยมาก โอบนุนอะปักหมุดผิด หัวหน้า